Hello สวัสดีฮะทุกคน คลิปนี้นะครับอ่ะตอนที่อยู่สิงคโปร์นะครับ มาทำอะไรนะครับ ผมมีเพื่อนที่เรียนปริญญาโทด้วยกันนะครับ แล้วทีนี้เขามาทำงานที่สิงคโปร์แล้วเขาก็แต่งงานกับคนสิงคโปร์คือเพื่อนผมเป็นผู้หญิง ตอนนี้ก็เลยมางานแต่งนะครับ ก็พอดีแบรนด์รองเท้าที่ผมทำอยู่ผมทำกับเพื่อนคนสิงคโปร์ด้วยก็เลย อยู่ต่ออีก สาม วันแล้วก็มาทำงานที่สิงคโปร์นะฮะ เดี๋ยววันนี้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ พาไปใช้ชีวิตที่สิงคโปร์แล้วก็จะมาพูดเรื่องผมมาเที่ยวเนี่ยผมเอารองเท้าอะไรมาบ้างติดรองเท้าอะไรมาบ้าง เดี๋ยวไปดูกันนะครับไปดูกัน Hello ตอนนี้เราก็เดี๋ยวกำลังจะไปหาของกินนะครับ ยังดีที่ว่ามีเพื่อนพาไปนะฮะ Everyone, this is Keith. Hello. <laughs> Not sure whether it's comfortable to doing this, but yeah.
Oh, it doesn't matter.
Anyway. <laughs>
Just driving.
And we are going to pick up Sophia. Sophia is Keith's daughter. So and and Julia, what do you feel like having?
I don't know. Let the wife decide.
Okay, let let his wife decide.
Happy wife, happy life.
Happy wife, happy life. ความสุขของเราขึ้นอยู่กับความสุขของเมียนะฮะ So not the first day in Singapore for me. After the wedding, I've come here for the wedding, my friend's wedding. She's married to a Singaporean guy, so good luck for her. Right? Singaporean guys.
Uh, yeah. Nice. <laughs>
<laughs> จริง ๆ วันที่งานแต่งเราก็ไม่ได้อัด vlog นะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอาจจะมาแต่งตัวให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าวันที่เราไปงานแต่งเราแต่งตัวยังไงนะครับสำหรับวันนี้ This is my outfit today. White Stan Smith, gray trousers and navy polo shirt. What about you? What's your outfit? T-shirts and shorts.
Don't ask me. <laughs> Don't ask me.
<laughs> Okay. Bye, see you at the restaurant. ทุกคนฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่จอดรถนะฮะ คีธเนี่ยลงไปเติมตังไอตัวนี้นะครับ นี่นะครับไอเครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้มันคือเครื่อง ผมว่ามัน work มากเลย คือแม่งเป็นเครื่องที่เหมือน Easy Pass อะเหมือนบัตรทางด่วนอะแต่ว่าที่เนี่ยมันจะใช้สำหรับจอดรถในตึกทุกตึกนะครับ เพราะว่าเหมือนกับว่าเหมือนรัฐบาลเป็นคนคุมไอเครื่องเนี้ย ค่าจอดรถทุกอย่างเนี่ยก็คือน่าจะเข้ารัฐบาลนะ ไม่ต้องรับบัตรจอดรถก็คือติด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 เอาเลยนะครับ ไม่ต้องมีพนักงานมาคอยรับบัตรให้บัตร มันก็จะติดติดติดเอา
I'm going to buy a drink
Oh, you're going to buy a drink?
downstairs. What you want? You want? I'm going to get soya bean.
I think I should get just water. Thank you. ซื้อน้ำนะฮะ Don't have water. Honey lemon.
Or wheatgrass.
Wheat water. Wheat grass. Honey wheat grass. Wheat is rice.
Sometimes in those kind of healthy stores, they have, they cut the grass and grind for you those wheatgrass shot. It's the same thing, but they cook into.
Maybe I'll take this honey wheat grass. เขาบอกไม่มีน้ำเปล่านะครับ So it's healthy.
S- supposed to be. Uh.
Supposed to be healthy. <laughs> Okay, let's try. This is one twenty. one twenty is probably thirty baht, thirty baht.
It's not bad. It's good, but it's a little bit sweet. There is no grass taste in it. It's like it's similar to like
I think they put quite little lah.
chrysanthemum.
Affordable store.
Affordable, so not a lot of grass. So maybe a lot of it contains a lot of sugar instead. มันเหมือนอะไรอ่ะ มีน้ำผึ้งแล้วก็มีวิเขาบอกว่ามันเป็นเป็นแบบเหมือนหญ้า healthy ที่เขาเอาไปบด เอาไปบดแล้วก็ใส่ในพวกเครื่องดื่ม healthy นะ ที่นี่เขากิน wheat grass กันเยอะเนาะ They are here. They are here. Hello, Sophia.
Sophia.
Sophia, say hi to the camera.
Sophia.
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 Sophia. This is Sophia. This is Julia.
Okay.
Okay, let's go find something to eat. <laughs> What do you feel like having today, Sophia?
Milk.
Milk,
Porridge.
porridge, and milk. กลับมาแล้วนะฮะ กินข้าวเสร็จแล้วเมื่อกี้ก็การแต่งตัววันนี้นะครับ ก็รองเท้านะ คู่นี้เป็น Stan Smith นะครับ เวลาไปเที่ยวทุกครั้งส่วนใหญ่ก็เอาไปด้วยนะ เพราะว่าผมว่ามันใส่สบายดีอะคือมันก็ค่อนข้างใส่ง่ายนะ อันวันนี้ผมใส่เป็นที่มันเป็นเหมือนแบบว่ากึ่งกึ่งเป็นจ็อกเกอร์ที่มันเป็นเอวสูงเงี้ย ซึ่งพอมันใส่กับที่มันเป็นเหมือนจ็อกเกอร์เงี้ย ขายาวนิดนึงผมว่ากองนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะ ผมว่ามันสวยดีเหมือนกันเนี่ยส่วนเสื้อก็จะเป็นสีน้ำเงิน ซึ่งผมอะส่วนใหญ่จะชอบใส่สีน้ำเงินกับพวกสีขาวหรือสีเทา ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้าง match ง่าย ซึ่งก็เป็นประมาณนี้นะชุดของวันนี้ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นชุดอะไรนะครับ ฝากติดตามนะสำหรับวันนี้ขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันอีกที บ๊ายบาย ทุกคนฮะ ของใหม่เสียตังค์ได้ของเล่นใหม่มานะฮะคือจริงๆไม่ใช่ของเล่นหรอก แต่ว่าที่เนี่ยมันค่อนข้างถูกกว่าเยอะ ผมก็เลยซื้อจากที่นี่นะครับ เป็นไมค์นะครับ ไมค์ที่ติดบนกล้องนะ คุณภาพเสียงมันจะได้ดีขึ้น เพราะว่าตอนเนี้ยผมก็ยังไม่ได้ใส่ไมค์อะไรเลยนะ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาลองดูดีกว่าว่ามันใส่เข้ามาแล้วเป็นยังไงนะ โอเคนะฮะ ใส่ไมค์มาแล้วนะ ไม่รู้ว่าเสียงเป็นไงบ้างนะ เออ ก็คิดว่าน่าจะดีขึ้น แต่ว่ายังปรับอะไรไม่ค่อยเป็น เดี๋ยวขอเวลาไปศึกษาก่อนนะ แล้วก็เอานะฮะ มาดูการแต่งตัววันนี้ดีกว่านะครับ วันนี้ใส่ขาสั้น ซึ่งมันเป็นสไตล์ที่เขาเรียกว่า Gurkha นะ Gurkha shorts เป็นกางเกงที่มีสายเข็มขัดเป็นเหมือนสองสายแล้วไขว้กันนะครับ คือข้อดีของกางเกง Gurkha เนี่ยมันไม่ต้องใส่เข็มขัดแล้วมันก็สามารถปรับเอวได้นึกออกไหมสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเป็นกางเกงเอวสูงทั่วไปเนี่ยมันก็จะปรับเอวไม่ค่อยได้ หรือว่ามันก็จะมีเข็มขัดเล็กๆ ซึ่งมันปรับได้ไม่เยอะ แต่อันเนี้ยมันมีรูหลายรูเหมือนเข็มขัดจริงเลย แล้วมันก็สามารถปรับได้เยอะกว่า แล้วมันก็เป็นสไตล์ที่ค่อนข้างดูวินเทจด้วยนะ ผมว่ามันก็เหมือนเซอร์เซอร์กว่าที่มันจะเป็นแบบ sartorial เนียบๆจ๋าๆผมว่ามันก็ดีนะ แล้วก็รองเท้าก็จะเป็นโลเฟอร์นะฮะ ก็เดี๋ยวเมื่อกี้มีบอกไว้นะครับว่าจะแต่งตัวในชุดที่มีไปงานแต่งเมื่อสองวันที่แล้วมาให้ดูกันนะครับเดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนก่อนนะ ประมาณนี้นะครับส่วน Pocket Square หรือตัวผ้าเช็ดหน้าเนี่ยผมก็จะใส่เป็นอันนี้นะครับที่ผมซื้อมาจากญี่ปุ่นมันจะมีลายของสีขาวและสีฟ้า นี่ลายมันน่ารักนะมันจะมีลายของสีขาวสีฟ้าผสมกันนะใส่ขึ้นมามันก็จะนี่มันก็จะไปกับไทผมก็จะใส่ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดที่มางานแต่งส่วนรองเท้าโอเคนะฮะตอนนี้เรามาดูพูดถึงเรื่องรองเท้ากันดีกว่านะครับว่าทริปนี้เราเอารองเท้ามากี่คู่นะครับผมเอารองเท้ามาสามคู่นะครับทริปนี้ก็คือคู่แรกก็คือคู่นี้นะครับ Adidas Stan Smith นะครับแล้วก็คู่ที่สองก็จะเป็นโลเฟอร์หนังกลับสีน้ำตาลแบบนี้นะแล้วก็คู่ที่สามก็คือ Converse หุ้มข้อสีดำนะครับอ่าแน่นอน ไปงานแต่งเราต้องใส่คู่นี้นะฮะ เนี่ยครับลุคที่ไปงานแต่งก็จะประมาณนี้นะครับจริงๆหลักๆการที่ติดรองเท้าในขณะที่ไปต่างประเทศหรือไปเที่ยวเนี่ยผมก็จะติดรองเท้าหนังมาแค่อย่างไม่เคยเกินคู่หนึ่งนะครับก็คือจะเอารองเท้าหนังที่รู้สึกว่ามัน match ง่ายใส่ง่ายแล้วก็ค่อนข้างดู casual นะครับก็คือเอามาเที่ยวด้วยนะแล้วก็จะมีรองเท้าผ้าใบคู่สองคู่แล้วก็รองเท้าหนังก็จะเอาไปไม่เคยเกินเนี่ยนะไม่เคยเกินสามคู่หรือว่ามันเยอะไปวะ เยอะไหมสมมติปกติผู้ชายทั่วไปไปเที่ยวเขาเอาไปกี่คู่วะคู่เดียวเหรอเออผมอาจจะเยอะก็ได้นะผมเอาไปสามคู่ เออก็คงเยอะแหละ เออนะส่วนใหญ่ก็เป็นรองเท้าผ้าใบแหละก็หลักๆเทคนิคในการแต่งตัวของผมนะผมว่าวันไหนอ่ะที่ผมใส่เสื้อเชิ้ตแล้วเนี่ยเราก็จะพยายาม match ให้ทั้งชุดเนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่เรียบร้อยเกินไปเพราะว่าอย่างผมผมชอบแต่งตัวสบายๆในวันที่ผมใส่เสื้อเชิ้ตเนี่ยผมก็จะเลือกใส่รองเท้าที่มันค่อนข้าง casual ลงมาไม่ได้เป็นแบบรองเท้าหนังผูกเชือกที่มันเรียบร้อยมากขนาดนั้นนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันวันที่เราใส่แบบเสื้อยืดกับกางเกง sartorial หรืออะไรเงี้ยเราอาจจะใส่รองเท้าหนังที่มันเรียบร้อยขึ้นมาเพื่อให้ทั้งหมดมันดู balance กันนะหรือว่าอย่างเมื่อกี้ใส่ขาสั้นก็เลือกที่จะใส่รองเท้าหนังไม่ใช่รองเท้าผ้าใบมันก็จะดูแบบว่าไม่ได้เรียบร้อยแบบสุดแล้วก็แบบไม่ได้ casual สุดผมว่าเราหา balance ตรงกลางในการ match เสื้อผ้าอะไรเงี้ยดีกว่าก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะฮะใครยังไม่ได้กด subscribe ก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับแล้วก็ใครอยากดูเรื่องไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับโอเคคลิปนี้แค่นี้นะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย โอเค